เมื่อคุณหมอแจ้งว่าเราได้เวลาฟอกเลือดแล้ว และให้เราเนี่ยไปเตรียมเส้นเพื่อที่จะฟอกเลือดนะคะ มันมีเส้นประเภทไหนบ้างนะมาทำความรู้จักกันนะคะ เวลาที่เราจำเป็นจะต้องฟอกเลือด สิ่งที่จำเป็นจะต้องมีก็คือเส้นสำหรับการฟอกนะ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือเส้นถาวรและเส้นชั่วคราวนะคะ อันดับแรกมารู้จักกับเส้นชั่วคราวก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยชื่อก็บอกแล้วว่าเส้นชั่วคราวคือใช้ได้ หนึ่งถึงสาม เดือนแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้บริเวณที่คอหรือว่าที่ขาหนีบนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเส้นชั่วคราว แล้วก็ข้อเสียของเส้นชั่วคราวก็คือ หนึ่ง ก็คือสายมันจะหักพับง่าย และมันมีการติดเชื้อได้ง่ายๆนะคะ และอันที่สองเลยก็คือเส้นถาวร ซึ่งอันนี้จะทำบริเวณแขนนะคะ หรือหลายคนอาจจะทำที่บริเวณขาก็ได้ อาจจะเป็นเส้นเลือดของตัวเราเอง หรือบางคนมีปัญหาเรื่องเส้นเล็กเส้นไม่โตนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเส้นเทียมหรือใช้เส้นซิลิโคนทดแทนเส้นเลือดของ